สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าก็ เมื่อเช้าย่าก็ไปทำคลิปของเด็กในศูนย์นะคะ ในศูนย์นมเรานะ เบิกสินค้าไปขายกัน ย่าก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ อีกหนึ่งอาชีพ ที่สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนเนาะ เออย่าก็จะพาไปดูว่าเขาเบิกสินค้ายังไง แล้วจะเอาไปหมดไหม แต่ย่าย่าอยู่ดูเขาไม่จบเนาะ เพราะว่าย่าก็รีบมาขายเหมือนกัน ก็เดี๋ยวย่าจะพาไปไปดูนะคะ ทุกคนนะคะ ไปไปดูพร้อมๆกันกับย่าเนาะว่าเขาเบิกยังไง เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับคนที่คิดจะมาขายนมว่ามันน่าสนใจไหมอาชีพนี้ เราจะไปดูกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหมดใช่ไหม
เดี๋ยวหมด
เอาแน่นะ
แน่เอาแน่
เอาอยากได้อีกสักถาดนึงอะไปหยิบมาเลย ดูที่นู่นอีก นู่นอีก เออ ยังนะ
ไปคู่กับป้าเลยป้ารอมันด้วย
อ๋อโอ้ยไปคนละทาง
รับเป็น
ไปคนละทาง
ฝั่งเดียวกันแหละ
ฝั่งเดียวกัน
รอมันด้วยไปพร้อมกันเลยเผื่อมันอะไรก็
เอ้ย ฉันไปสำเรือน วันนี้ฉันไปสำเรือน
ขึ้นรถป้าเลย
เออ ดูดูมันทำ ไอ้ที่ไม่ไปนี่จะรอดูนะเนี่ยว่ามันเรียงยังไงให้หมด อ้าว
อืมมันต้องไปได้สิ
แก้วมึงโดนถ่ายทอดสดเลย
โดนถ่ายทอดสดสิ
เออ เผื่อเสียเป้าจะเห็นคลิปนี้แล้วบอกโอ้โห ไอ้หนุ่มนี่มันน่าเห็นใจเนาะ ให้สักห้าร้อยฮะ เออ
เสียบอกหน้าหินใจคนนี้เฉือนนะ
เออให้นมไปขายเองสักห้าร้อยขวดอะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะเสียเห็นนะโดนเฉือนเนี่ย
โอ้ย เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น เสียเป้าเขาใจดีออก คันนี้ก็ว่างว่าง
เอ้ยเนี่ยเนี่ยน้ำหนักสมดุลเลยเนี่ย ต่อเหล็กด้านหน้าเนี่ยเนี่ยต่อเหล็กด้านหน้าเป็นตะแกรงออกมายากนิดหน่อยเนี่ยให้เสมอล้อหน้า
อันนี้เขาเรียกว่าวิ่งเอาเงิน อันนั้นล่ะ
ฮะ
อันนั้นวิ่งเอาอะไร
วิ่งเอาหน้าหน่อย
เหนือหน้า
อันนั้นวิ่งเอาหน้า เอาแต่ชาล้วนๆใช่ไหม
ไม่วิ่งเอาเงินละวิ่งได้มาก็ไม่เหลือ
มันจะเหลือได้ไงแล้วก็เล่นเอารถใหญ่วิ่งกัน
นี่วันนี้ตกแรก
มันก็ไปลงน้ำมันหมด
ตกแรกของปีใหม่นะเห็นไหมดูขึ้นเยอะนะน่ะ
เออ
หืม
หลัง
ไปดีกว่า รอ รอก็คงจะ
พักหนึ่งอ่ะ
เออ อันที่จริงฉันก็จะไปขายได้สักสี่ห้าบ้านแล้วล่ะเนี่ย
ไป ป้าไปก่อนเลย
รอดูมันเลี้ยงเนี่ย โอ้โหลีลาท่าเยอะ
เนี่ยไปก่อนเลยเพราะมันเรียนเสร็จ
เออ
อันนี้ดูดยาก่อนแล้วจะทำหนังสือเบิกตังค์อีก
เออ <laughs>
เอาหนังสือก่อน
ทำเสือเพื่อตังค์
ก็คนนี้นี่
โอ้ มีการทำหนังสือเบิกตังค์อีก
ถ้ามีอะไรเกิดรถเกิดอุบัติเหตุโทรหาเจ๊เลยนะ
โทรหาเลยฮะ
คนละเส้นวันนี้ น้ำมันหมดโทรหาผมผมออกจากแม็กนิคอมอ่ะ
อ้าวรู้ไง
เขาโอนไง
เออ
ผมมีเงินสดอยู่แปดบาทกลัวเอาจะเอาตังค์ตรงไหนให้มันวะเนี่ย
มาแล้วที่ปั๊มก็โอนได้
ไปหาขวดขับรถหาขวดก่อนนะทีแรกอะไปเจอขวด แล้วก็วนนะ
เจอปั๊มไปเติมให้อีก
หาซื้อน้ำมันไม่มีเลยนะ แล้วก็วนมาหามันอะ ขับไปปั๊มแรกกับปั๊มอะไรนะเชลอะ
พีเอ้ยเชลเชล
เชล